เราไปต่อกันที่ราศี สิงห์ค่ะธาตุไฟ วันที่ สิบเก้า ค่ะ สิบเก้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยาวเป็นหนึ่งปีครึ่งค่ะดาวพฤหัสดาวสุขุมรอบคอบพระ ผู้ใหญ่ศีลธรรมจริยธรรมอันดีงามนะคะ การศึกษาการเรียนรู้ค่ะ ศีลธรรมอันดี ความดีการมีสติและปัญญานะดาวพฤหัส ดาวพฤหัสย้ายนะคะ พฤหัสราชาโชคด้วยผลบุญ ดีมีโชคเป็นสง่า มีโชคดังราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองนะคือความหมายของ พระพฤหัสราชาโชค พฤหัส ของชาวสิงห์ก็คือดาวตัวแทนของมรณะแล้วก็ปุตตะ ปุตตะโครงการความสำเร็จเป้าหมายนะคนอ่อนวัยงานที่เริ่ม ความสุขสนุกสนานการผลิดอกออกผลนะคนอ่อนวัยค่ะคำว่าปุตตะ นะการเสี่ยง นะการเริ่มต้นนะคะ ก็ต้องใช้ปัญญานะคะ และเป็นดาวพฤหัสมรณะมรดกตกทอด การเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายการจบสิ้นไปการเดินทางความห่างไกล ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปก็ต้อง เดินหน้า ต่อไปค่ะ เพราะมรณะ ก็คือการได้เดินทางไกลด้วยเกี่ยวข้องกับสุขภาพนะความหมายเยอะค่ะ ดาวพฤหัสปุตตะดาวพฤหัสมรณะไปอยู่ในเรือนสุภะสุภะคือความสำเร็จความสุขค่ะสันติสุขความดีงามเป้าหมายความสำเร็จการเดินทางไกลการเดินทางไกลต่างประเทศ เป้าหมายความสำเร็จ การ ที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ เป็นโครงการ การเดินทางไกลนะคะดาวพฤหัสราชาโชคอยู่ในเรือนดาวอังคารเลือดลมกล้าขยันทายดาวอังคารอังคารพันธุความมั่นคงผูกพันบ้านรถหลักทรัพย์ที่ดินอสังหาครอบครัวพันธสัญญาความมั่นคงดาวอังคาร อ่ะสุภะความสำเร็จ นี้นะการเดินทาง เพื่อจะสร้างความมั่นคงก็ต้องใช้ความ ขยันนะคะเลือดลมกล้าขยันดาวอังคารไปอยู่ในเรือนลาภนะลาภะ ลาภเป้าหมาย ไปอยู่ในเรือนดาวพุธคิดพูดคุยการค้าเจรจาสื่อสารนะคะการเดินทางการค้าค่ะ ความมั่นคงนี้จะเกิดขึ้นความสำเร็จจะเกิดขึ้นก็ต้อง ก็ต้องใช้ปัญญา เพื่อการ เปลี่ยนแปลงไปสู่เป้าหมายความสำเร็จนะลาภอังคารไปอยู่ในเรือนพุธลาภ พุธลาภะแล้วก็พุธการเงินรายได้ถ้าผลบุญธรรมที่ทำไว้เก่าก่อนดีก็จะมีแรงกระตุ้นมีสิ่งที่ มองไม่เห็นไม่คาดคิด สนับสนุนให้ตนเองได้ลาภและ ผลประโยชน์การเงินรายได้ยาวไป เจ็ดปีเต็ม กับ การงานอาชีพที่จะได้ปฏิวัติปฏิรูปเปลี่ยนแปลงกับเพื่อนร่วมการงานการสังคมค่ะ อันนี้เราก็ วางแผน เรื่องราวของดาวพฤหัส แล้วก็ไปตามติดดูที่ รายละเอียดของครึ่งเดือนหลังนะคะ โชคดีค่ะ